พี่ครับพี่ครับทำไม Sucrose กลายเป็นตัวละคร support พี่ฟินที่ดีที่สุดในเกมณปัจจุบัน วิดีโอนี้ผมมีคำตอบให้ครับ ตอนนี้พี่ฟินของผมนะครับพลังโจมตีอยู่ที่ 2,532 แล้วก็ความชำนาญธาตุอยู่ที่ 364 นะครับ เดี๋ยวเรามาโฟกัส 2 ค่านี้กัน พอ buff full team ของเขาจัดเต็มแล้วเนี่ย status พี่แกจะพุ่งไปขนาดไหน นี่นะครับ พี่ฟินของผมพลังโจมตีพุ่งขึ้นมาเป็น 3,184 ความชำนาญธาตุแบบเบิ่มๆเลยนะครับ 926 สวัสดีครับเกมเมอร์ทุกคน วันนี้เราอยู่กันในไกด์ Sucrose นักเล่นแร่แปรธาตุแสนขี้อาย support ที่ทั้งลดต้านทานแจกค่าชำนาญธาตุและเพิ่ม damage ให้กับทีมแบบจัดเต็ม ไกด์เป็นเพียงแนวทาง ID ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะงั้นปรับใช้ตามสไตล์การเล่นของแต่ละคนนะครับ Sucrose ตัวละคร 4 ดาวธาตุลม สื่อเวท น้องสามารถเล่นได้เป็น 2 ตำแหน่งนะครับ ก็คือจะมี On Field Diver แล้วก็ Off Field Support On Field Diver คืออะไรนะครับ ก็คือตัวยืนสนามแต่ว่าไม่ใช่ damage หลักนะ หน้าที่ของ Sucrose นะครับ ก็คือเป็นตัวแปะปฏิกิริยาธาตุนั่นเอง ส่วนมากจะนิยมเล่นกันก็คือถือ Prototype นะครับ เป็นสมุด craft 4 ดาว ที่จะเป็นหน้าที่ทั้ง Diver ด้วย Healer ด้วยนะครับสำหรับทีมนี้ แล้วก็จะนิยมเล่นคู่กับซิงชิวเย่หลานเปยโตนะครับ ปฏิกิริยาชาร์จไฟฟ้า น้อง Sucrose เนี่ยก็เล่นสนุกแล้วก็เล่นมันมากๆในทีมนี้ ตำแหน่งต่อมานะครับ Off Field Support ก็คือตำแหน่ง Support นั่นแหละ น้องสามารถถือสมุด 3 ดาวสุดโกงนะครับ Dragon Slayer ที่ขัด 5 นะครับ จะได้พลังโจมตี 48% สำหรับตัวยืน field เลย แล้วก็ Sucrose นะครับใส่เซต Artifact 4 ลม ช่วยลดต้านทานได้ด้วย แล้วก็พรสวรรค์ติดตัวของน้องเนี่ย ก็ช่วยแจกค่าชำนาญธาตุให้กับเพื่อนๆในทีมด้วย ทำให้ตอนนี้นะครับ Sucrose เนี่ยกลายเป็น Best in Slot ในทีมของพี่ฟินส์นะครับ เป็นตัวละครใหม่ล่าสุดประจำเมืองนอตคลายเลย ต่อมานะครับเป็นการแนะนำสกิลและวิธีการเล่น การโจมตีปกติของ Sucrose นะครับ จะเป็นการโจมตีต่อเนื่องมากสุด 4 ครั้ง สร้างความเสียหายธาตุลมนะครับ แล้วก็น้องเป็นตัวละครที่แอนิเมชันการโจมตีเนี่ยไวมากๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเจอ monster ที่เป็นธาตุแบบตรงกันข้ามกันหรือแพ้เกาะธาตุกันนะครับ น้องเนี่ยทำการกระจายแล้ว monster มันจะระเบิดแพ้กันเองไปแบบนี้นะครับ ก็คือแบบเล่นสนุกแล้วก็ฟินมากๆเวลาเราเจอพวก slime หรือพวก Abyss Mage ที่มีเกาะต่างธาตุกันนะครับ เราก็สามารถกระจายธาตุใส่กันแบบนี้ได้เลย สกิลธาตุหรือ skill E นะครับ ก็คือผมชอบสกิลธาตุของน้องมาก จะเป็นการสร้างลมผีเสื้อนะครับ มาดูด monster เข้าหากัน แบบนี้เลย แล้วถ้าเกิดว่ามันต่างธาตุกันนะครับ มันจะติดกระจายแล้ว monster มันจะระเบิดตุ้มเดียวไปเลย นี่แบบนี้เลยนะครับ คือฟินมากๆ ท่าไม้ตาย skill Q ท่าไม้ตายของ Sucrose นะครับ สามารถผสมธาตุได้ ก็จะมีธาตุไฟ น้ำแข็ง น้ำ และก็ไฟฟ้านะครับ เวลาที่เราโยนออกไปเนี่ย ถ้ามันติดธาตุไหนก่อน มันก็จะผสมอย่างเงี้ยมันติดธาตุไฟก่อน มันก็จะผสมกับธาตุไฟนะครับ กลายเป็นผีเสื้อธาตุไฟนั่นเอง เดี๋ยวผมจะโยนให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้มีแค่สลามธาตุน้ำแข็งเนาะ เดี๋ยวผีเสื้อมันจะเปลี่ยนเป็นธาตุน้ำแข็งนะครับ นี่ แล้วมันก็จะช่วยทำการกระจายไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับ วิธีเล่นน้องในตำแหน่ง Diver นะครับ แล้วก็ทำการ set up ตัว buff นอกสนามให้เสร็จเลย อันนี้ผมขี้เกียจกด skill E ให้ดูนะครับ ผมก็จะทำแบบนี้ไปเลยเนี่ย พอเรามี buff พวกซิงชิลเปโตเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ให้น้องเนี่ยเป็นตัวยืน field ได้เลยนะครับ น้องก็จะทำการแปะน้ำจากซิงชิลพร้อมกับแปะไฟฟ้าจากเปโตไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับ แต่ส่วนมากตอนนี้น้องไม่ได้เด่นในด้านของ Diver แล้วแหละ น้องจะไปเล่นเป็น support ซะมากกว่านะครับ ตัวอย่าง gameplay ในทีม support นะครับ ก็คือทำการ set up ตัวนอกสนามให้เสร็จเลย Sucrose นะครับ ก็ EQ ไปเลยนะครับ แล้วก็สลับตัว เนี่ย ก็หมดหน้าที่ของน้องแล้ว แล้วก็เล่นตัวยืน field ไปเลยนะครับ พรสวรรค์ติดตัวที่1นะครับ ถ้าเกิด Sucrose ทำการกระจายธาตุแล้วเกิดว่าตัวละครในทีมนั้นเป็นธาตุเดียวกับธาตุที่เกิดการกระจายนะครับ ก็จะได้ค่าชำนาญธาตุเพิ่มขึ้น 50 หน่วย ยกเว้นตัวของ Sucrose นะครับ ตัวอย่างเช่น น้อง Sucrose กระจายธาตุไฟฟ้านะครับ แล้วเราเล่นคู่กับพี่ฟิน พี่ฟินก็จะได้ค่าชำนาญธาตุเพิ่มไปเลยนะครับ 50 หน่วย อันนี้ก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ Sucrose นะครับ กลายเป็นตัวละครธาตุลมที่อยู่ในทีมของพี่ฟินแล้วเขาเก่งที่สุดในตอนนี้นะครับ พรสวรรค์ติดตัวที่2นะครับ ก็ถ้าเกิด Sucrose ใช้สกิลธาตุกับท่าไม้ตายนะครับ โจมตีถูกศัตรู ค่าความชำนาญธาตุของตัวละครทั้งหมดนะครับ จะเพิ่มขึ้นอีก 20% เลย ตามค่าชำนาญธาตุของ Sucrose นะครับ อันเนี้ยยิ่งทำให้ของตัวของ Sucrose เนี่ยเหมาะที่จะเล่นคู่กับพี่ฟินมากๆนะครับ เพราะเรากด EQ แล้วออกอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าเกิด Sucrose มีค่าชำนาญธาตุมากเท่าไหร่นะครับ ก็จะไป buff เพื่อนได้สูงสุด 20% เลย วิธีคำนวณแบบลิงๆนะครับ ก็คือมาที่ค่าชำนาญธาตุเนาะของ Sucrose ผมอยู่ที่ 639 639 คูณ 20% นะครับ จะเท่ากับ 127 หน่วย ก็คือสามารถแจกค่าชำนาญธาตุให้พี่ฟินได้ 127 หน่วย ถ้าเกิดใครทำค่าชำนาญธาตุสูงกว่านี้ ก็ยิ่งแจกค่าชำนาญธาตุเยอะกว่านี้นะครับ อันนี้ผมทำแค่ 600 นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายว่าทำไม พรสวรรค์อรรถประโยชน์ เมื่อสร้างวัสดุพัฒนาตัวละครและอาวุธ มีโอกาส 10% ที่จะได้รับผลผลิตเพิ่มเป็น 2 เท่า ลำดับการอัพสกิลนะครับ Sucrose เป็นตัวละครที่ไม่ต้องอัพสกิลก็ได้ ที่เห็นผมอัพเนี่ยก็คือผมอัพไว้นานแล้ว แล้วก็ท่าไม้ตายกับสกิลธาตุนะครับ ตัวคูณ damage มันน้อยมาก แล้วก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรต่อ buff นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องอัพเลย อาวุธสำหรับ Sucrose นะครับ ก็ใส่ได้หลากหลาย แต่ว่าถ้าเกิดใครเล่นทีมที่ meta ในตอนนี้ก็ต้องเล่นคู่กับพี่ฟินส์ สมุดที่ดีที่สุดนะครับ ผมแนะนำเป็น Dragon Slayer สมุด 3 ดาวที่สามารถ buff เพิ่มพลังโจมตีได้สูงสุด 48% คือโคตรขี้โกงนะครับ คือดีแบบเทียบเท่า 5 ดาวหรือดีกว่า 5 ดาวในหลาย ๆ ชิ้นเลยนะครับ แล้วก็ Sucrose เนี่ยเขาสามารถใช้เป็นสมุดพวก Sacrificial ชำนาญธาตุอะไรอย่างเงี้ย ก็กดสกิลเบิลได้ได้ความชำนาญธาตุด้วย หรือจะใส่เป็นPrototype ก็ได้นะครับสำหรับใครที่ต้องการ healer อันเนี้ย Sucrose ก็สามารถ heal ให้กับทีมได้ กันตายได้หลายรอบมากนะครับ แล้วก็เล่นสนุกมากๆเหมือนกันสำหรับสมุด Prototype เซต Artifact นะครับ ดีที่สุดผมแนะนำเซต4ลม เพราะว่าลดต้านทานได้ถึง 40% นะครับ แล้วก็ option นาฬิกาชำนาญธาตุนะครับ ถ้วยชำนาญธาตุ หมวกชำนาญธาตุ ออฟลองให้เพื่อนๆหาแค่ชำนาญธาตุกับค่าฟื้นฟูพลังงานเลย ค่า status ที่สำคัญนะครับ Sucrose เนี่ยแนะนำว่าให้เน้นแค่ค่าชำนาญธาตุเลยนะครับ มากสุดเท่าที่เราจะทำได้ ส่วนฟื้นฟูพลังงานไม่ต้องซีเรียสนะครับ มีติดไว้ก็ดี ไม่มีไม่เป็นไร เพราะว่าพรสวรรค์ของเขาแค่เราทำการกระจายกดสกิลธาตุได้ ก็จะ buff ติดแล้วนะครับ แค่นี้พอ กลุ่มดาวหรือ Constellation นะครับสำหรับ Sucrose C0 ก็เก่งมากแล้วนะครับ ยิ่งใครมีกลุ่มดาว น้องก็จะยิ่งเก่ง โดยเฉพาะกลุ่มดาวที่ 6 ก็ buff เพิ่มเติมได้ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละกลุ่มดาวนะครับ กลุ่มดาวที่ 1 ก็จะทำให้เรากดสกิลธาตุได้ 2 ครั้งนั่นเอง ดีมากๆนะครับ เอาไว้รวบ monster ได้ 2 รอบ แล้วก็กลุ่มดาวที่ 2 นะครับ เพิ่มระยะเวลาของท่าไม้ตาย 2 วินาที กลุ่มดาวที่ 3 เพิ่มเลเวลสกิลธาตุ3เลเวล กลุ่มดาวที่ 4 นะครับ ถ้าเกิด Sucrose ทำการโจมตีปกติชาร์จโจมตี มันจะสุ่มลดเวลา cooldown ของสกิลธาตุลงนะครับ กลุ่มดาวที่ 5 เพิ่มเลเวลสกิลธาตุ3เลเวล กลุ่มดาวที่ 6 นะครับ ถ้าเกิดท่าไม้ตายของ Sucrose เปลี่ยนเป็นธาตุไหนนะครับ ก็จะได้รับโบนัสความเสียหายของธาตุที่เปลี่ยนเนี่ย 20% สมมุติว่าท่าไม้ตายผีเสื้อของ Sucrose นะครับ เปลี่ยนเป็นธาตุไฟฟ้า ก็จะได้รับโบนัสความเสียหายธาตุไฟฟ้าของพี่ฟินนะครับ 20% แต่พี่ฟินนะครับเขาไม่ได้ใช้โบนัสความเสียหายในการคำนวณปฏิกิริยาชาร์จจันทราเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มดาวที่ 6 ก็ไม่ได้ must have ขนาดนั้น แต่มีก็ดี ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ C0 ก็ buff พี่แกได้แบบเบิ่มๆแล้ว ตัวอย่างในการจัดทีมนะครับ ทีมที่ดีที่สุดในตอนนี้ก็ต้องเป็นทีมของพี่ฟินส์นะครับไอโนอิเนฟาแล้วก็ Sucrose สำหรับทีมอื่นๆนะครับก็เช่นเล่นคู่กับซิงชิวเย่หลานเปโตจะสลับเอาฟูริน่าอินเนฟามาก็ได้แล้วก็ Sucrose นะครับเป็นตัวละครที่เล่นได้กับหลายทีมมากที่ต้องการตัวลดต้านทาน ถือสมุด3ดาวแจกค่า ATK buff ชำนาญธาตุนะครับตัวละครไหนที่ต้องการสเกลนี้ก็ยัด Sucrose ไปได้เลยแต่ตอนเนี้ยก็จะมีตัวอื่นที่มันใส่ไปแล้วดีกว่า Sucrose เยอะนะครับเพราะฉะนั้นทีมที่ดีเนี่ยตอนนี้ก็จะเป็นทีมของพี่ฟินที่เห็นความแตกต่างจากทีมอื่นๆได้ชัดเจนกว่าเพื่อนนะครับ ตัวอย่าง gameplay นะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ย set up ตัว buff ให้หมดเลยแล้วก็ถ้าเกิดใครถือสมุด3ดาวนะครับให้เล่น Sucrose เป็นคนสุดท้ายเนาะเพราะว่าจะได้ buff ติดพี่ฟินนั่นเองนะครับถ้าเราเอา Sucrose มาสลับก่อนเนี่ย มันจะไม่ได้ buff ATK นะครับพี่ฟินเขาจะไม่ได้ buff นะ แค่นี้นะครับเพื่อนๆก็วน rotation แบบเนี้ยไปเรื่อยๆเลยย้ำนะครับถ้า Sucrose ถือสมุด3ดาวให้น้องเป็นคนสุดท้ายก่อน DPS หลักนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับไกด์ Sucrose หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะช่วยให้เพื่อนๆเข้าใจว่าทำไม Sucrose นะครับถึงมาติด meta อีกครั้งในทีมของพี่ฟินส์นะครับแล้วก็น้องเนี่ยเป็นตัวละครธาตุลมที่ผมชอบมากๆนะหมายถึงว่าก่อนหน้านั้นน่ะแม้ว่าจะไม่มีพี่ฟินส์ผมก็เอาน้องไปเล่นในทีมแบบเป็น diver นี่แหละชาร์จไฟฟ้าอะไรเงี้ยผมก็ประทับใจมากแล้วอีกอย่างคือน้องเป็นตัวลมที่รวบมอนได้แบบ ชิลมากแล้วก็สวยมากนะครับหมายถึงว่ามันรวบมอนได้2รอบอะแล้วก็ถ้าไม่ตายน้องก็ดูดมอนได้ดีมากๆเลยนะครับถ้าเกิดใครต้องการตัวลมดีๆสักตัวเนี่ยผมแนะนำว่าปั้น Sucrose ไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วก็ได้มาใช้ในคอนเทนต์อย่างโรงละครหรือ Abyss หลายรอบนะครับที่มันมีมอนหมู่เยอะๆเนี่ย Sucrose ก็จะตอบโจทย์มากยิ่งตอนนี้เขาเป็น Best in Slot ในทีมพี่ฟินนะครับเวลาเนี่ยก็ต้องปั้นมาเล่นให้เขาเฉิดฉายมากที่สุดในตอนนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวของ Sucrose หรือว่ามีทีมอื่นๆที่เล่นแล้วสนุกเล่นแล้วดีที่ผมไม่ได้พูดถึงนะครับก็คอมเมนต์มาแชร์กันได้นะถ้าเกิดว่าใครชอบ Genshin Impact ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ Kentama Gaming แล้วก็น้อง Sucrose นะครับเป็นตัวละครที่ออกมาตั้งแต่เกมเปิดแรกๆแล้วถ้าเกิดใครเป็นผู้เล่นใหม่นะครับยังไม่ได้ก็ขอให้น้องออกมาไวๆนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนในการเปิดกาชานะครับเจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้านะครับบ๊ายบาย